สวัสดีครับ มาวันนี้เราจะ มาเพิ่ม คาปาซิเตอร์ เพิ่มกำลังวัตต์ เพิ่มไฟให้แบตมัน เบียดแน่นๆ นี้เป็นบอร์ดไอ้ zk tb สองหนึ่ง แอมจิ๋วตัวนี้อ่ะผมว่า เสียงดีนะผมชอบ มันให้เสียงเบียดที่แบบ ฟังแล้วแบบ เกินตัว แต่ไม่พอ เราจะเพิ่ม เบียดให้มันอีก ด้วย คาปา ตัวนี้ ตัวนี้มัน สามสิบห้าโวลต์ สามพันสามร้อย ไมโครฟารัด สองตัวนี้ก็น่าจะ เหลือๆแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นชิปใหญ่ของแท้ ผมซื้อมา หกร้อยกว่าบาท ร้านนี้ของแท้ ชิปสามหนึ่งหนึ่งหก ตัวเดียวไม่พอ ต้องเพิ่มสักสามตัว เบสหนักแน่นอน แต่เต็มเร็วมันก็ดังดีนะ เสียงเบียดแน่นเหมือนกันแต่ผมยังไม่พอใจ จะเพิ่ม อีกสองตัวก็เป็นสามตัว นะเดี๋ยว รอผมประกอบก่อน จะมาให้ ดูอีกที เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่นะครับ ไม่ยากครับ ต่อแบบ เอ่อขนาน ลบใส่ลบ บวกใส่บวก อันนี้ก็ ประจุไฟได้ เวลาเบียดกระแทกมันจะได้ไม่สะดุด เสียงจะได้ไม่หาย ไฟไม่ตก ฝั่งนี้จะเป็น ตัว น่าจะเป็นตัวซับวูเฟอร์ ฝั่งนี้น่าจะเป็น เอ่อ ฝั่งนี้มัน สี่เจ็ดศูนย์ สามห้าโวลต์เท่ากัน แต่ ค่ายตัวนี้มันแค่สี่ร้อยเจ็ดสิบ ยังมีตัวเล็กสองตัว ไม่ยากครับ สังเกตง่ายๆด้านลบมันจะ มันจะเป็นตัวเนี้ยลบ ตัวกอก็ใส่มา เป็นตัวอย่างอยู่แล้ว เพื่อนๆจะเอา เยอะกว่านี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสามพันสามไมโครฟารัด อยู่ที่เราชอบ ไม่มีอะไรซับซ้อน การันตีเลยตัวเนี้ย ประจุไฟไว้เวลามันกระแทกเบียดหนักๆเบียดมันจะได้ไม่แบบไม่กระพือ กินแน่น คลิปที่แล้วผม อัปเดตไอตัว ตัว zk ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ตัวนั้นนี่โอ้โห พลังเกินตัวจริง